วันนี้ออกสายงานนอก วันนี้เข้าหน้างานที่จรัญนะคะ งานติดตั้งทั้งหลัง ที่ช่างของเรากำลังจะเอาของขึ้นรถ ฝนก็ตก แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ เราอยู่ใต้ฟ้าไม่ต้องกลัวอะไร มันตกเดี๋ยวมันก็หยุดได้ วันนี้ก็จะขึ้นแค่โครงก่อน เดี๋ยวกระจกก็ค่อยตามไป น่าจะวิ่งหลายรอบอยู่นะคะ เอาโครงขึ้นไปก่อน ค่อนข้างจะเยอะ วันนี้คงต้องออกสองคัน โครงของเขาทั้งนั้นเลย ยังมีอีกหลังหนึ่งที่กำลังรอ ที่จะตัดประกอบ แต่เอาหลังนี้ขึ้นไปก่อนเพราะลูกค้าค่อนข้างจะรีบเพราะว่าฝนสาด ก็ไม่เป็นไร ลูกค้ารีบเราก็ตามใจเนาะ ก็นะคะฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่หยุด เราอยู่ใต้ฟ้าไม่ต้องกลัวฝน มันตกได้แต่มันก็หยุดได้นะคะวันนี้มีชายรองยืนให้กำลังใจอยู่ ชายใหญ่ก็ขึ้นของกันตากฝน น่าจะได้แค่โครงแหละวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ